ไปกินข้าว
เอาเนี่ย
ไปกินข้าวอยู่ สวัสดีพี่น้องพบกับสาวปีใหม่บ้านนาสหานะพี่น้องเนาะ <coughs> เสียงกับ แตกๆแน่พี่น้อง นี่สาวปีใหม่สิ เฮ็ดงานเนาะพี่น้องเนาะก็สิอัดคลิปให้พี่น้องเบิ่งเนาะมื้อนี้ก็ ไปซื้อกับข้าวมากินเที่ยงเนาะพี่น้องเพิ่นก็บ่ได้เลี้ยงเนาะ มีสาวปีใหม่สิไปเฮ็ดงาน อีกประมาณ 10 กว่ามื้อเนาะพี่น้องสิก็สิแล้ว ก็สิถ่ายให้พี่น้องเบิ่งเนาะ มื้อนี้ ตอนนี้ก็สิ 4 โมงแล้วเนาะพี่น้อง ก็เตรียมตัวเนาะพี่น้องเนาะก็สิถ่ายให้พี่น้องเบิ่ง <coughs> ก็ ดีใจกับ <coughs> สาวตีบสาวอาเนาะพี่น้องเนาะ ครอบครัวอินดี้เพิ่นล่ะพี่น้องเพิ่นได้ YouTube ก็ ผ่านเนาะพี่น้องเนาะ ก็ดีใจกับเพิ่นเนาะพี่น้อง สาวปีใหม่ก็ เฮ็ดไปเรื่อยๆแหละพี่น้อง สาวปีใหม่ ได้คือเพิ่นเนาะพี่น้อง เฮาก็สู้เอาเนาะพี่น้องเนาะ <coughs> เสียงก็แตกแน่ กินเหล้าหลายบ่เสียงแตก ก็ บ่เป็นหยังหลายเนาะพี่น้องเนาะ สิมาอัปเดตให้เบิ่งฟังเนาะมื้อนี้ก็สิเข้า บ่ายโมงเนาะพี่น้อง <coughs> เสียงเสีย สิเข้าบ่ายโมงเนาะพี่น้องมื้อนี้อาจจะเข้าบ่ายโมงแล้วก็ สิเฮ็ด YouTube ไปเรื่อยๆเนาะพี่น้อง มื้อนี้ก็คนติดตาม100 กว่าคนแล้วเนาะพี่น้องเนาะ เหลืออีก900 กว่าคนเนาะพี่น้อง เฮาก็สู้เอาพี่น้องเพราะว่า เฮาบ่มีหยัง หลายเนาะพี่น้องเนาะก็สิเอาทางนี้นำเนาะพี่น้องเอาทางเฮ็ดงานนำเอาทาง YouTube นำเนาะพี่น้องเนาะ เฮ้ยแม่เมื่อยพี่น้อง <coughs> เมื่อยนำไปเที่ยวทะเลบ่จักพี่น้อง <coughs> พี่น้องก็ฝากเด้อพี่น้องเด้อ จะปีใหม่ก็สิอาบน้ำเนาะ จักสิเว้าหยังเนาะพี่น้อง แต่ปีใหม่อาบน้ำเตรียมตัวไปเฮ็ดงานเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวสาวปีใหม่ก็สิถ่ายให้เบิ่งเนาะพี่น้อง ว่ามันเป็นจั่งใดเนาะ แล้วก็สิถ่ายให้เบิ่งเนาะพี่น้องตอนไปเฮ็ดงาน ลอยๆถ่ายเอาพี่น้องเพราะว่าเพิ่นก็บ่อยาก เห็นโรงงานเพิ่นเนาะพี่น้อง เดี๋ยวสาวปีใหม่ก็สินั่งถ่ายให้พี่น้องเบิ่งเนาะ ตอนใส่หมวกกับ ตอนบ่ใส่หมวกเนาะพี่น้อง บ่แม่นหยังหลายดอกพี่น้องจักสิเว้าหยัง เมื่อยเนาะพี่น้องเมื่อย2 ชั่วโมง <coughs> 2 มื้อโอ้ย2 ชั่วโมงว่ะ2 มื้อครึ่ง หายกว่า2 นาทีพี่น้องเอ้ย ไวเกินพี่น้องคราวเดียวก็ได้เฮ็ดงานแล้ว แบบนี้ เฮ็ดเนาะพี่น้องเนาะเฮ็ดงาน สาวปีใหม่ก็สิเฮ็ดงานเนาะ แล้วสิเว้าหยังเว้ย เมื่อยนำนอนก็ปานนั้นพี่น้อง ก็สิ กินข้าวเนาะพี่น้องเนาะกินข้าวก่อนแล้วสิแต่งตัวไปเฮ็ดงานเนาะ ก็มาไลฟ์ให้พี่น้องเบิ่งก่อนเนาะพี่น้อง ปีใหม่ก็ได้ แนวกินมากินเที่ยงเนาะพี่น้องแนวกินเที่ยงแล้วก็กิน5 โมงเนาะพี่น้อง เราก็พัก5 โมงเนาะพี่น้องเวลาเที่ยงเรา ก็สิเลิก6 ทุ่มเนาะพี่น้องเนาะก็สิเริ่มมา ว่าสิหากระดาษเขียนใหม่เนาะพี่น้องก็สิเริ่มเวลาใหม่เลยพี่น้องเพราะว่า เริ่มเวลาใหม่มื้อใหม่แล้วก็ ค่อยมาอันนี้เอาเนาะพี่น้องเนาะ ก็ค่อยมาเฉลี่ยเอาว่าเราได้จักมื้อเนาะพี่น้องเนาะ10 มื้อ 20 มื้อมันก็สิบ่รู้ว่า20 มื้อก็สิได้จักบาทเนาะพี่น้องเพราะว่าสาวปีใหม่ก็ได้ค่าแรงน้อยเนาะพี่น้อง ก็ เว้าอยู่พี่น้องเว้าบ่ออก สิเว้าหยัง <sighs> ตอนนี้สาวปีใหม่ก็ง่วงๆแหน่พี่น้อง ตาก็ซึมๆแหน่ก็อยากนอน เพราะมันก็4 โมงละก็สินอนก่อนพี่น้อง นอนจัก2 ชั่วโมงเนาะพี่น้องเนาะ อ่ะ สาวปีใหม่ก็สินอนพักผ่อนเนาะโอ้สาวปีใหม่ก็สินอนพักผ่อนเนาะพี่น้องก็สิออกไปเฮ็ดงานเนาะพี่น้อง ก็ ฝากเด้อพี่น้องเด้ออำลาละฝากติดตามสาวปีใหม่แหน่ ฝากเบิดทุกอย่างนะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดไลค์กดไลค์ให้แหน่พี่น้องกดติดตามให้นำเด้อพี่น้องเอ้ย แต่ปีใหม่ก็บ่มีหยังหลายเนาะพี่น้องเนาะ ก็มาเว้าให้พี่น้องฟัง ส่ำนี้แหละพี่น้อง ฝากแหน่ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย พ้อกันคลิปหน้าพี่น้อง